เอาพูดสิ
อ้าว
กิจกรรมว่าไงนะคะ
กิจกรรมอย่าลืมนะครับ วันที่สิบวันที่สิบเนาะก็ใครที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวก็จับฉลากที่เขียนไปคือวันที่แปดนะครับ วันที่แปดไลฟ์สดสองทุ่มก็เดี๋ยวจะมาจับ
หลักผู้โชคดีกันเนาะ
ค่ะ แล้วก็ผู้โชคดีก็จะได้มากิจกรรมคอนเสิร์ตแล้วก็ดูหนังวันที่สิบนะคะ เราซ้อมร้องเพลงแล้ว ผมอ่ะอืมตะละแรงตองแตงชอบคนจากสองแสงผม
ใช่
ร้องเพลงนี้นะ
ใช่เหรอ
ผมนะอืมตะละแรงตองแตงชอบทองจากสองแสงผมนะอืมตอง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 ได้พิตตี้เป็นของแถมผมนะอืม
พอแล้ว
ตะละแรงตองแตงได้พิตตี้เป็นของแถมผมนะอืม
อะไรของหนูเนี่ย
ซ้อมร้องเพลงวันที่สิบผมนะอืม My name is Chiki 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 Chiki
เดี๋ยวจะร้องเพลง นี้เหรอวันที่สิบ
My name is Cha Cha ครับครับชาชาชาชิกิชิชิครับครับค่ะชิกิชิค่ะค่ะค่ะ อะไร
ขายเสื้อหน่อยขายเสื้อหน่อย
นี่นะคะทุกคนเสื้อ Seasonal นะคะ สีดำนะคะสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ และก็คนที่สั่งซื้อนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นไป Meet and Greet กับเรา
อืมวันที่สิบก็ตอนนี้ยังมีของอยู่นะครับก็สามารถร่วมสนุกกันได้
ใช่ค่ะ เราจะมีงาน meet นะคะทุกคนแล้วก็มีดูหนังแดงพระโขนงนะคะ ก็จะเจอทั้งครอบครัวคำสิงแฟมิลี่เลย แล้วก็เจอ ซี อี โอ ด้วยของ Seasonal แล้วก็จะมีร้องเพลงด้วยนะคะ
อืม
เพลงนี้แหละผมนะอืมตระแดงตรงแต่ง